มีรถอบต.มาดับเลยอ่ะ
เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าไงจ๊ะ
ใครบอกอ่ะ ไม่อยากให้ไหม้
ตอนกี่โมงอะ
เขาบอกมาเช้าประมาณ3 โมงเช้า
แล้วก็มาดู
แล้วก็มาดู
แล้วมันเสียหายอะไรบ้างอะเนี่ย
เนี่ยก็ไหม้เลาะลวกยูคาจนเป็นแถวไปเลยเนี่ย
มันจะมีผลกระทบอะไรยังไงไหมอะ
ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้จุดไงก็ไม่อยากจุดนี่ต้องมาใครไม่รู้มาลักจุด
ยูคาของเราเสียหายเยอะไหมอะ
เสียหายเยอะอยู่เนี่ยจากถนนยันเนี่ยแดนเนี่ย เสียหายอยู่
หมดผู้ขายจะเสิร์ฟหมดเลย รับได้ว่า รับได้ว่าจ้า มาเลยหมด ตัว จ้า
ไฟมันไหม้ตรงไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิตา
โอ้มันได้แปลงอ่ะ
ไหม้อะไร
อยู่คาอยู่ 5 ไร่
ไหม้ยูคา แล้วทางเจ้าหน้าที่อบตเขาเอารถดับเพลิงมาช่วยไหมเนี่ย
ไม่ทันไม่ทัน
เอาไม่ทัน แล้วคุณตาเนี่ยเห็นแบกถัง
เขาบอก
อะไรมาเนี่ย
เด็กครั้งเนี่ย
ฉีดเหรอ ฉีดหรือยังหรือไง
นี่ได้ให้เพื่อนขี่ตรงนั้น ไม่ไหวเดินไม่ไหว